สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเฮ็ดกล้วยบวชชีนะครับ เฮ็ดของหวานกินนะครับพี่น้อง กล้วยบวชชีมาหวีหนึ่งครับ หวีหนึ่งก็ 50 บาทครับพี่น้อง ครับ เรามาเริ่มลงมือเฮ็ดกันเลยครับ มีกล้วยบวชชีแล้วก็มีกะทินะครับ ใส่กะทิกล่องนะครับพี่น้อง ครับ ลงมือเฮ็ดกันเลยครับผม กล้วยบวชชีแซ่บๆ ครับ ครับพี่น้อง เรามาลงมือเฮ็ดกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็เอากะทิลงใส่นะครับพี่น้อง ใส่กะทิลงไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับผม ไปนะครับ หลังจากนั้นครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปน้อยนะครับ บ่ต้อง อย่าเพิ่งใส่หลาย เพราะว่าเดี๋ยวเค็มเกินนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลนะครับ จะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงอะไรนะครับ ลงไปเคี่ยวก่อนนะครับ เคี่ยวให้น้ำตาลเฮาละลายก่อนนะครับพี่น้อง มักหวานหน่อยหวานหลายก็กะเอาแล้วครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ใส่ไป 8 ช้อนก่อนนะครับ 8 ช้อนโต๊ะ บ่แม่นช้อนโต๊ะนะครับ ใหญ่กว่าช้อนกาแฟหน่อยหนึ่งครับ หลังจากนั้นเราก็จะเคี่ยวตาลให้ละลายก่อนนะครับ เคี่ยวน้ำตาลกับเกลือให้ละลายดีก่อนนะครับพี่น้อง ก่อนเราจะใส่กล้วยนะครับ ใครเฮ็ดสูตรแบบใดผมก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าผมเฮ็ดแต่แบบนี้ครับพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาลกับเกลือกับกะทิให้ละลายนะครับ ถ้าผู้ใดมักหวานหลายกว่านี้ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าผมใส่ส่ำนี้ก่อน เพราะว่าผมบ่มักหวานหลาย ผมจะเอาแบบหวานพอดีนะครับ ครับ หลังจากน้ำตาลเราละลายแล้ว เอากล้วยที่เราหั่นไว้ใส่เลยครับพี่น้อง กล้วยบวชชีนะครับ แล้วก็เคี่ยว เคี่ยวต้มกล้วยเฮาใส่กับน้ำกะทิกับน้ำตาลไปสักพักหนึ่งครับผม เติมน้ำกะทิ ส่วนที่เหลือใส่ลงไปเลยครับ แบบเข้มข้นนะครับพี่น้องครับ ผมใส่ไปมื้อนี้ประมาณครึ่งกิโลครับผม หรือ 500 กรัม ไปเคี่ยวกล้วยของเรากับน้ำกะทิน้ำตาลไปจนกว่ากล้วยเราจะเริ่มสุกเริ่มแตกมันออกมานะครับพี่น้อง กล้วยบวชชีครับ เราก็สิต้มกล้วยเรากับกะทิกับน้ำตาลไปเรื่อยๆ ครับผม ว่ากล้วยเราจะออกแบบออกนวลกว่านี้นะครับผม กล้วยเราสุกนะครับ ให้เพิ่นซึมเข้ากับน้ำกะทิกับน้ำตาลครับพี่น้อง ทำของหวานกินครับมื้อนี้ แซ่บๆ ครับ เปลี่ยนบรรยากาศ ครับ ซิมเบิ่งครับพี่น้อง ซิมว่าหวานพอดีบ่ หรือจะเอาหวานแบบใดนะครับ เราซิมเบิ่ง ขาดเหลือหยังก็สามารถเพิ่มเติมนะครับ น้ำตาลกับเกลือนะครับ หวานพอดีครับพี่น้อง บ่หวานหลาย หวานส่ำนี้พอดีครับ หรือว่าสิจางไปจักหน่อย เดี๋ยวซิมอีกรอบครับ หวานพอดีครับผม ขอเพิ่มเกลืออีกหน่อยหนึ่งครับ โอเคครับ ก็จะเคี่ยวกล้วยของเราไปเรื่อยๆ ครับ ผู้ใดสามารถ ถ้าท่านใดอยากเพิ่มน้ำกะทิ เพิ่มน้ำตาลก็ได้นะครับพี่น้อง กล้วยบวชชีก็ใกล้จะได้ที่แล้วครับผม กล้วยเราก็จะเริ่มสุกเริ่มเข้ากับน้ำกะทิแล้วนะครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กล้วยบวชชีครับ บ่ต้องเอาเพิ่นเละมากนะครับ ปิดไฟเลยครับ มากินนำกันครับพี่น้อง กล้วยบวชชีแซ่บๆ ครับ รับรองแซ่บมันหวานครับผม